ดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้นำเสนอสมเด็จพิมพ์พิเศษอีกหนึ่งองค์นะครับนั่นคือ สมเด็จพิมพ์พระชัยหลังช้างนะครับอันนี้คือปางพระชัยหลังช้างนะครับ ก็ จัดอยู่ในพระสมเด็จ ยุคปลายนะครับ อยู่ในสกุลวังหลังอะไรพวกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวเนื้อค่อนข้างละเอียดแน่นนะครับ ก็เนี่ยเวลาเราจะดูเราก็ดูที่เนื้อเนี่ยแหละครับถ้าเป็นเนื้อแตกลานเหวลึกอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นพระยุคกลางถ้าเป็นเนื้อหนึกนุ่ม ปูนเปลือกหอยนี่ก็แสดงว่าใส่น้ำมันตังอิ้ว ก็คือพระยุคปลายนะครับวิธีสังเกตง่ายๆเนี่ยเห็นไหมเนื้อจะแน่นเลยนะครับเหมือนพระใหม่แต่ไม่ใหม่นะครับพระนี้ก็มีอายุ เป็นวัตถุโบราณร้อยกว่าปีนะครับ ก็ ที่สำคัญคือต้องเป็นของแท้นะฮะของแท้ก็คือต้องมีพุทธคุณนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นปูนเฉยๆนะต้องผ่านการปลุกเสกจากสมเด็จพระพุทธาจารย์โตด้วยอันนี้เทียบ สมเด็จพิมพ์ธรรมดานะครับสมเด็จธรรมดาเลยนะมัน พระชัยหลังช้างเนี่ยก็ยังมี เป็นสายลุ้งด้วยนะครับแต่ว่าผมหาไม่เจอเลยถ้าหาเจอเนี่ยผมจะมาเทียบในคลิปเดียวกันเลยนะครับไม่รู้อยู่ไหนองค์ก็จะเล็กลงมาหน่อยประมาณเนี้ยแต่ใหญ่กว่าสมเด็จธรรมดานิดนึงคือยาวอะฮะ แต่ว่าหน้าหน้ากว้างนี่เท่าสมเด็จธรรมดา นะครับเดี๋ยวเราลองมาซ้อนกล้องกันดูแล้วกันว่าจะโอเคไหม พระองค์นี้อะไรเงี้ยนะครับ เออเนี่ยฮะเป็นเนื้อหนึกนุ่มนะ ชัดเจนมากช้างเชิงมีงวงมีงา ทำได้สวยเลยทีเดียวนะครับมีฉัตร มีพระชัยเอ่อมีพระประธานแล้วก็มีฉับพระรังสี อยู่ตรงพระเกศด้วยนะฮะค่อนข้างสวยงามขอบเคิบ มีร่องรอย การหลุดล่อนเนื่องจากความเก่าความเก่านะฮะ อันนี้ก็ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับอันนี้ขยายให้ดูชัดๆนะครับเนื้อก็มีมวลสาร ต่างๆนะครับ พุทธคุณก็พอสมควรนะ ถ้าจะคุณจะให้ได้พระพุทธคุณแรงๆเนี่ยคุณต้องหาพระยุคต้น นะครับสมเด็จสมเด็จยุคต้นหรือสมเด็จยุคกลางตอนต้นเนี่ยพุทธคุณจะแรงนะครับ ผมเนี่ยสามารถที่จะ แตะถ่ายพุทธคุณให้รับรู้ได้ว่าแรงเบาขนาดไหนแล้วก็จัดเกรดพุทธคุณได้เช่นเป็นเกรด A นะบางองค์ก็เป็นเกรด B บางองค์เป็นเกรด C อย่างเงี้ยนะครับสามารถแบ่งแยกได้แล้วก็สามารถแตะถ่ายให้คนรับคนอื่นรับรู้ได้นะว่าอันนี้ A คือแรง B ก็เบาลงมาหน่อย C ก็เบามากอย่างเงี้ย นั่นแหละผมทำได้ขั้นนั้นเลยนะครับก็ เชิญพิสูจน์กันได้นะครับก็ลูกศิษย์หลายๆคนก็